ปุ๊กปุ๊กปุ๊ก ขวัญแม่ไปไหน
มา มา ตัวอ้ายอยู่ไหน
เร็วเร็ว อ่ะ โดน
ขอบคุณค่ะ สวย
ไม่อ่ะ
ครับผม เอาอะไรมาจาก ฮะ เอาอะไรมาจาก ไม่บอก พอก่อน พอก่อน
เอาลูกแกะ แกะที่
พอก่อนพอก่อน
ไปใส่เท้าเลย บ้า พอเราไปวิ่งเล่นกันเถอะเอาไหม ไป บ้านไม่ได้ เดี๋ยวฝน มาตามมา มาได้ไหม ค่ะ จน ขอด้วยขอเล่นน้ำกัน เล่นไม่ได้หรอก
อย่าเล่นเหม็น
เหม็นเขียว
เขียว
นี่มีนกด้วย ความช่วยมะนาวด้วย
น้ำสีเขียว
มะนาวจะหล่นแล้วความช่วยด้วย เย้ไม่หล่นละปะ
ไม่โดน
นู้น มันดู โอ้โหเข้าบ้านเด็ก ข้าวเหลืองอะไรดีบ้าง ในสวน
ไม่ใช่ที่นู่นอ่ะเขาถ้าไม่มีจับรางวัลเล็กๆน้อยๆก็ไม่จับ ของ ส่วนรวมแต่ไอ้ส่วนกลางนี่ไม่เกี่ยว รางวัลพิเศษเป็นของที่ เออแยกใช่เขาก็แยกทางนู้นเขาก็ทำแยก
ขวัญ
ยังโดน
เราจอดตรงไหนดี
ไม่พิเศษอะไรก็คือแค่
ขวัญ คือมาเราเลือกมันน่าจะ ตกปลาบ้าปลามันจะกินตูดมะนาว เข้าไปได้น้ำไม่มี
โอ้ ไม่มีน้ำป่ะ
เดี๋ยวพ่อไปกดเงินกัน เดี๋ยวเอาตังค์เดี๋ยวพ่อไปแจกตังค์ไว้ให้หนูแจก นะ แป๊บนึงนะเดี๋ยวเข้ามา ระวังอันนั้นนะ ไปแล้วป๋องไปอีกรอบนะไปโลตัส เอาถุงให้หมดก่อน
ชื่นใจ
ช่วยใจเรา เย็นมาก
โซดาไปหาแม่ไหน
โอ้โห
เอามะนาวเนี่ย
เรา
จับ
ขอถ่ายรูปให้มะนาวหน่อย
ฮัลโหลตุ๊ก
ถ่ายยัง
ฮัลโหลแหวค่ะ
ไหนดูหน่อย
ไอ้คือ
ถ่าย ไม่ใช่มันเป็นเอโอ